อันนี้องค์น้อยฝึกผู้พิจารครับแหละ โอ้คุณงอแบบเลี้ยงกินหรอ
เดี๋ยวกันนะครับ
นี่นะครับ
มาเหล็กเลยนะ มาเลย
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวหน้าไหนเดี๋ยว เอาไปแช่มันโอ้นี่ก็มีคนถูกอีก
ไปแช่ครับ
รู้แล้วนะ
ถอยแล้วลูก
จะถ่ายรูป
เหล็กแข็งลงเสด็จตกเลย ตก
ตั้งที่เดิมก็ได้ แล้วก็อธิษฐานอธิษฐานจิตเลย เจริญพร ที่มาเริ่มแรกเดิมทีของไอ้ไข่นี่เกิดจาก ลูกศิษย์ของครูบาได้ มีความศรัทธาในไอ้ไข่ซึ่งได้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ลูกศิษย์ก็ปรารภบอก โทรมาบอกว่าครูบาอยากอยากจะไปไหว้ไอ้ไข่จะนิมนต์ครูบาไปด้วย แล้วก็พอดีช่วงนั้นครูบาบ่สะดวกติดนิมนต์ก็เลยให้โยมไปไปคนเดียวไปเองที่นครศรีธรรมราช พอโยมไปเสร็จโยมก็ รถตอนนั้นรถติดมาโยมเกือบจะท้อใจละ แต่ครูบาก็บอกว่าคนเราต้องมีความพยายาม ในเมื่อเราจะไปขอบารมีเปิดเราต้องไปให้ถึงที่สุด หลังจากนั้นก็โยมก็เดินทางไปรถติดประมาณสามชั่วโมงวันนั้นเสร็จก็โยมก็ไปไหว้ไหว้ขอพรไอ้ไข่แต่บ่ฮู้ว่าโยมไหว้ขอพรอะหยังแต่หลังจากนั้นโยมอีกประมาณเดือนบ่ถึงเดือนละโยมก็โทรมาบอกว่าสิ่งที่ผม ไหว้ที่ผมขอเนี่ยสำเร็จผมบนไว้ว่าผมจะสร้างไอ้ไข่ เก้าองค์ เพื่อจะแผ่บารมีให้ไอ้ไข่ไปทั่วประเทศโยมก็เลยส่งมาถวายที่วัดตุมตาองค์หนึ่งคือที่วัดเฮานี้ หลังจากนั้นก็มีศรัทธาได้มาไหว้มาขอพร ก็สำเร็จหลายคนหลายคนก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาก็เลยเอาของมาถวายมาของแก้บนอย่างที่โยมได้หันจนถึงทุกวันนี้ขอเจริญพร